ครับวัด ลาดทรายครับอันนี้บรรยากาศ ยามเย็นแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปถ่ายให้ทุกคนดูชัดๆนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดลาดทรายนะครับผม อันนี้ผมไปบูชาดอกไม้มาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็คือเป็นสถานที่สายมู ก็จะเหมือนว่าเป็นแห่งใหม่ก็ไม่เชิงนะครับทุกคนแต่ว่าคนก็มามูกันเยอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นองค์ปู่ด้านบน เนี่ยที่เราจะดูเดี๋ยวเราไหว้กันก่อนครับ ครับวัด ลาดทรายครับอันนี้บรรยากาศ ยามเย็นแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปถ่ายให้ทุกคนดูชัดๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านในนะครับผม พอเราเดินเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผม นี่คือองค์ปู่ อยากให้ทุกคนมา สักการะบูชานะครับผม วันนี้คือสวยมากครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในวัดกันครับผม นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศ หลวงพ่อรวยสำเร็จหลวงพ่อทันใจครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับทุกคน เอามีพระแม่โสมาเทวีครับ นี่ครับเราถ่ายด้านหน้าให้ทุกคนดูครับผม เมื่อกี้เราเข้าไปขอ พรจากเจ้าอาวาสครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ด้านในพระวิหารนะครับผมทุกคน นี่ข้างในพระวิหารครับ ขอให้ลูกช้างเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทำอะไรขอให้สำเร็จลุล่วงนะครับ สาธุ ครับอันนี้คือ บรรยากาศรอบนอกนะครับทุกคน อันนี้บรรยากาศด้านหน้าวัดนะครับทุกคน ซุ้มบูชาก็อยู่อีกฝั่งโน้น